สวัสดีครับวัยรุ่นในคลิปวิดีโอนี้จะพาไป solo sun raid นะครับผมพอดีเห็นมีน้องร้องขอมานะเห็นมาคอมเมนต์พี่ครับพี่ครับสอนผมลง sun raid หน่อยครับวันนี้พี่ก็ได้ฤกษ์งามยามดีมาทำคลิปให้ดูแล้วนะครับโอเคก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูตัวที่เราเอาไปนะครับผมตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับเอ่อเทพเบียวนะครับผมเป็นลาอูนนะครับตัวนี้เรียกว่าเทพเบียวร่างลาอูนตัวนี้พี่เอาไป boost เงินเฉยๆนะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะใครมีตัวอื่นก็เอาไปเนาะที่เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ไม่ได้วางนะครับแล้วก็ไอเซนนะครับผมตัวนี้นะเป็น key damage late game นะครับผมตัวนี้ก็ขอเวลร้อยเจ็ดสิบห้าใส่ออฟลุงนะครับใครไม่มีก็ไปลงกันเลดกันเนาะ อันนี้เป็น damage ต้นเกมนะครับแอสซ่าใส่ออฟไฟนะผมตัวนี้จะช่วยต้นเกมได้ดีมากเลยนะครับขอเวลร้อยเจ็ดสิบห้าออฟไฟเนาะแล้วก็หนวดดำนะครับไม่จำเป็นต้องร้อยเจ็ดสิบห้านะครับเวลเท่าไหร่ก็ได้ใส่ออฟหนวดดำนะใครไม่มีก็คาตาคุริน่าจะได้นะครับแต่หนวดดำน่าจะมีกันละมั้ง ต่อไปนะครับตัวนี้นะครับสปีดวากอนขอหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับใส่ออฟลดเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ไอจังนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถ้าไม่ถึงก็หนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปน่าจะได้นะครับพี่ใส่ออฟระยะสี่สิบนะครับใครไม่มีออฟไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับออฟระยะสี่สิบหาได้จากขอพรเนาะข้อแรกนะครับได้ออฟนี้เนาะ โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในซันเลดเนาะแล้วก็รายละเอียดแต่ละ wave นะครับพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอเหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวเล่นตามหน้าจอได้เลยเนาะ โอเคไปกันเลยนะครับก็อยู่ที่หน้า Adventure นะโลกสองนะครับเข้ามาตรงนี้นะ แล้วก็เลือกซันเลดนะครับไปกันเลยนะครับ โอเควัยรุ่นมาครับตอนนี้เราก็อยู่กันในซันเลดนะครับผมมาในช่วงแรกนะครับก็ให้เรานะครับวาง speed ก่อนเลย อ่ะวาง speed ก่อนเลยนะครับแล้วก็เช็คด้วยนะครับผมว่าเราเปิด auto skip แล้วนะ อ่าโอเคเปิด auto skip เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปรับ speed เป็นคูณสามไปเลย รายละเอียดพี่จะขึ้นไว้ให้เหมือนเดิมนะครับผมในช่วงแรกก็ฟาร์ม speed ให้ถึงอัปเกรดสี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยว wave สามเราจะปิด skip wave กันนะครับ มันเดินมาตรงนี้ให้ปรับเป็นคูณหนึ่งนะครับ อ่า มันจะเข้าบ้านแล้วนะเห็นป่ะ พอมันขึ้น wave ก็วาง โอเค จากนั้นก็ปิด skip wave ครับ ปิด skip wave แล้วปรับเป็นคูณสามนะครับ เตรียมวางเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่า โอเค เราจะวางแอสตาทั้งหมดสามตัวนะครับ ใน wave สามอ่ะ แอสตาสามตัว speed ขั้นแปดนะครับ อ่าโอเคสามตัวเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ได้ปรับอะไรนะครับแอสตาเนี่ยเป็น first เหมือนเดิมเนาะเป็น first หมดเลยนะครับแล้วก็มาเตรียมอัพ speed กันให้ถึงขั้นที่แปดเนาะ เปลี่ยนธาตุมันเปลี่ยนธาตุ เปลี่ยนเป็น Holy โคตรเจ๋ง เปลี่ยนธาตุเป็นคนละธาตุนะ ชนะธาตุตลอด แอสตานี่แม่งโกงจริงว่ะ สังเกตบนหัววะตอนนี้มันเป็น dark ใช่มันโจมตี มันโดนโจมตี มันจะเปลี่ยนเป็น Holy นะ พอมันเป็น Holy มันก็โดน dark ตีสองเท่าไง โกงเว้ย อ่ะ speed เราขั้นที่แปดแล้วนะครับ ต่อไป wave สี่ก็ on skip นะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนเราปรับเป็นคูณหนึ่งก่อนนะครับผม วางไอจังก่อนก็ได้ วางไอจังก่อนนะครับ ขั้นสามนะครับ แล้วก็ buff แล้วก็ up speed สองครั้งนะครับ on skip ก็ได้ อ่ะ on skip เลย แล้วก็ up speed ทีหนึ่งนะ อ่ะ up speed ทีหนึ่ง on skip เรียบร้อย wave ห้า speed อยู่สิบสองครับ ไอจังอยู่ห้านะครับ ไอจัง up ได้ครั้งหนึ่งนะครับ โอเค wave หกเนี่ย speed อยู่สิบสี่นะครับ ปรับเป็นคูณหนึ่งไว้ แล้วก็ไอจังอยู่ขั้นที่หกนะครับ แล้วก็วางตรงนี้นะสามตัวนะครับแอสซ่านะครับ วางไปเลยไม่ต้องปรับอะไรนะครับสามตัว อ่า แล้วปรับเป็นคูณสามได้ละ wave เจ็ดจะเป็น wave ฟาร์มเงินนะครับ speed อยู่สิบหกนะ wave เจ็ด ส่วนไอจังก็อยู่ขั้นที่เจ็ดอ่ะ รอเงินห้าพันนะครับ wave แปดนะครับผม ให้เราวางไอเซนหนึ่งตัวนะครับ up ขั้น Full เอ วี นะ วางตรงนี้นะครับ วางใกล้ๆแอสตานะครับ up ขั้น สองหมื่นสามพัน นะครับ ทีนี้เงินที่เหลือนะ ก็มาลงอันนี้นะครับ ตัวนี้ไปขั้นเก้านะ ไอจังขั้นเก้านะครับ เพราะว่ามันมีพะวง powerful แล้วต้องให้ไอเซนจัดการสักหน่อย wave เก้า speed อยู่สิบแปดครับ อ่ะ ห้าหมื่นสี่นะครับ ฟาร์มไม่ได้ห้าหมื่นแปดนะ wave สิบอยู่สิบเก้านะครับ แล้วก็ลงไอจังนะครับ ไอจังอยู่สิบเอ็ดนะครับ wave สิบเอ็ด speed อยู่ยี่สิบเอ็ด อ่า wave สิบเอ็ดนะครับ wave หน้านะ ลงสองครั้ง เก้าหมื่นเจ็ดนะ เมื่อกี้ฟาร์มให้ได้หนึ่งแสนกับสองพันนะครับ รอรอรอมันได้อยู่ มันได้อยู่ ถ้ากลัวพลาดก็คลิกไว้เลย wave สิบสอง speed อยู่ยี่สิบสามครับ อ่า มือขาดอีกหนึ่งพัน ได้แล้ว พอ wave สิบสามนะครับ speed เราจะ max แล้วนะ อ่า แล้วก็ไอจังจะอยู่สิบสี่นะ พอ wave สิบสี่เนี่ย ไอจังเราก็อยู่สิบเจ็ดแล้ว สบายสบายแล้วทีนี้ เดี๋ยวพอ wave สิบห้านะครับ ให้เราเอาเงินมาอัพตัวนี้นะ เป็นขั้น สองแสนสาม นะครับ อ่ะ แล้วก็ให้เราวางไอเซนไปอีกสามตัวนะครับ อัพขั้นที่ห้านะครับ โอเค ทีนี้เนี่ย เอ่อ ให้เราลงพวกนี้ด้วยนะครับ ไปถึงขั้นที่ห้าเหมือนกันนะครับ สามตัวนี้นะ แอสตา สามตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้ลงไอเซนอีกหนึ่งตัวเป็นขั้นที่หกนะครับ ตัวนี้ ทีนี้นะครับ เราก็ฟาร์มเงินนะครับ จนถึง wave สิบเก้านะ แล้วมันจะอัพไอเซนหนึ่งตัวได้ตันพอดีนะ ทีนี้เราก็รอนะครับ เราก็รอ wave สิบเก้า รอมันฆ่ามอนให้หมดนะครับ อันนี้ยังไม่ได้วาง slow นะ ไม่ต้องวาง slow ก็ได้มั้งเนี่ย ไม่ต้องวาง slow ก็น่าจะผ่านนะ คิดว่า มาลองดูกันนะ อ่า ตอนนี้ wave สิบเก้าแล้วนะครับ เหลือแค่เคลียร์มอนอย่างเดียวนะครับ พี่จะยังไม่อัพไอเซนจนกว่าจะเคลียร์มอนหมดนะ อ่า ตอนนี้บอสเดินแล้วนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราอัพได้แล้วนะครับ อัพเต็มไปเลย เงินยังเหลืออีกหนึ่งแสนสองหมื่นด้วยนะ ทีนี้เราก็รอบอสมันเข้ามาในระยะนะครับ อันนี้เราไม่ได้วาง slow นะครับ เราก็รอบอสมันเข้ามาในระยะก่อนนะ อ่ะ ตอนนี้อยู่ในระยะทั้งสามตัวแล้วนะครับ กดเลย มันก็จะโคลนออกมานะ อ่ะ โคลนตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โคลนมอนออกมาที่ไปวิ่งชนนะครับ นี่ อ่ะ ตายไปหนึ่งตัวแล้วนะบอสอ่ะ ตายสองไป ตาย ตายหมด เป็นยังไงกันบ้างครับ วัยรุ่นเป็นไง หนวดดำไม่ต้องวาง สบายสบายนะ เป็นไง ชิวๆ ก็ประมาณนี้นะครับผมวัยรุ่นนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ทั้งหมดใช้เวลา สี่ร้อยสิบห้า วิ ถือว่าเร็วมากๆนะ ถ้าวางหนวดดำน่าจะ ห้าหกร้อย วินะครับ อืม ประมาณนี้ประมาณนี้ ไปแล้วไปแล้ว